ว้าว ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ เจอเรื่องใหญ่แล้วงานนี้ <laughs> เป็นภาษาที่พูดมาตลอดเวลาเวลานะครับนะนะนะอ้าว กลับมาถึงเจ้าของโพยกันแล้วกันนะ โพยก็แปลว่า มันไม่ใช่เป็นข้อสงสัยเป็นลักษณะแลกเปลี่ยนมากกว่า นะนะจากคุณเจมส์นะครับ และหลายๆท่านก็ทำนองเดียวกันนะฮะเรื่องของลุงเป็นคนที่พูดว่า เสียง คืออนุภาค นะ เสียงคือ คลื่น และก็เสียงคือพลังงาน ความจริงที่ว่านี้มันแยกไม่ออก บอกให้ได้แล้วมันพัวพันกันอยู่ นะทฤษฎีของการพัวพัน ว่าจะพูดด้านไหนต่างหากล่ะ พูดด้าน ไม่ใช่อนุภาค อีกด้านหนึ่งมันใช่อ่ะอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้เป็นที่เป็นที่สนุกปากของนักฟิสิกส์โดยทั่วๆไปเท่าที่ ตั้งแต่รุ่นไหนตัวรุ่นไหนกันมาแล้วเนี่ยครับ จริงๆมันยังมีตัวอยู่ตรงกลางระหว่างอนุภาคนั่นนะ ระหว่างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนมันมีตรงกลางอยู่ภาษาฟิสิกส์เขาจะเรียกว่ากลูออน โอเคไหมกลูออน แต่ภาษาลุงก็คือพลังงานบริสุทธิ์มันอยู่ตรงกลางระหว่างของสามสิ่งนี้แหละครับ โอเคไหมแต่ทั้งหมดมันก็พัวพันกัน พัวพันพันพัว ไปและกลับพัวพันโอเคไหมครับ นะแล้วก็เป็นเป็นลักษณะที่มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น หนักๆเข้าก็เลยกลายเป็นควอนตัมไป โอเคไหมครับพอทันไหมครับคุณเจมส์รวมทั้งหลายท่านที่สงสัยลุง ที่สงสัยทั่วๆไปก็บอกเออลุงบอกว่า ถ้า ถ้าไม่เจออีกคำไม่งงเต็กเลย พลิกขั้วโลกแน่นอนครับนักฟิสิกส์เนี่ย ม้วนเลยล่ะครับผมบอกว่า แสงกับเสียงมีความเร็วเท่ากัน สวยหนกสวยทั้งโลกใบนี้ด้วยอ้าวเอาเปล่า อ่า อ่า อยู่ภายใต้เงื่อนไขของอะไร เห็นไหมฮะ ที่ว่าเนี่ยครับ รู้จักค่าคงที่ไหมล่ะ ถ้าไม่รู้จักค่าคงที่ไปต่อไม่ได้ครับท่าน นี่ ถ้าใครอยากจะรู้ค่าคงที่ ตั้งยี่สิบสองไว้หารด้วยเจ็ดให้ลงตัวก่อนครับจึงจะมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะรู้ว่าค่าคงที่มันคืออะไร นะ เวลาเป็นศูนย์หรือ set zero มันคืออะไร นะต้องตายวิชาคณิตศาสตร์เรียนมาหัวแตกหัวแตนนี่นะครับ ตั้งยี่สิบสองไว้หารด้วยเจ็ดให้ลงตัวก่อน จึงจะมีโอกาสหรือว่ามีสิทธิ์ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับสิทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะไปรู้ว่าค่าคงที่ได้ เห็นไหมครับ แล้วก็ set zero เวลาเป็นศูนย์ได้ แล้ว space กับ set zero คือสิ่งเดียวกัน หรือว่ากาลอวกาศที่ไอน์สไตน์พูดถึงนั่นนะครับเห็นไหมไปนู่นเลยไหมเวลาไป เอาเถอะยังไงลุงก็รับได้ทั้งนั้นแหละครับท่านบอกว่ามันไม่ใช่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับลุงนะครับว่าเสียงไม่ใช่อนุภาค เมื่อท่านบอกว่าไม่ใช่ ไม่มีปัญหาสำหรับลุงลุงเข้าได้ทุกเรื่อง นะฮะ แต่ถ้าหากว่ามันใช่ ก็ต้องคิดอีกยอดหนึ่ง แปลว่าต้องรู้ตรงกลางระหว่าง ตัวนี้ต้องถอยหลังไปหา เดี๋ยวนะรัตเทอร์ฟอร์ดครับท่าน จึงจะรู้ได้ ยังยังไม่ใช่ทีเดียวนะรัตเทอร์ฟอร์ด นะ เขาเรียกว่าเจ้าพ่ออนุภาคนึกออกไหมครับมีอยู่สามคนนะ นะมีใครคนหนึ่ง จำชื่อไม่ได้ลุงก็จำรัตเทอร์ฟอร์ดคนเดียว <laughs> ติดใจ เพราะว่ารัตเทอร์ฟอร์ดก็บอกว่าในนิวเคลียสมีมันเป็นที่ว่าง เออและที่ว่างที่ว่าดันเป็นพลังงานมากมายมหาศาลนะที่ว่างเหวอะไรว่ามันจะมีพลังงานมากมายมหาศาล ไอ้คำว่าที่ว่างมันตรงกับความว่างพระพุทธเจ้าให้ไว้คือความว่างความว่างเป็นพลังงานมากมายมันลุงก็ลิงก์ความว่างกับที่ว่าง วิทยาศาสตร์เขาพูดได้แค่ที่ว่าง ไม่สามารถพูดเป็นความว่างได้ พระพุทธเจ้าพูดเป็นความว่างได้สบายๆเลยเห็นไหมครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเข้าถึงสิ่งนี้ จึงจะ get into ภาษาลุงเอาเถอะเอาประโยชน์ดีกว่าท่าน นะลุงมีพลังงานบริสุทธิ์นี้เพื่อที่เยียวยารักษามนุษย์ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ดี นะนี่เอาประโยชน์ตรงนี้จะดีกว่า แต่ถ้าหากว่าวิชาฟิสิกส์เข้ามาเข้ามาขึ้นตาชั่งปุ๊บอันนี้มันเป็นของใหม่แล้วอย่างเช่นที่บอกว่า ความเร็วของแสงกับเสียงมีความเร็วเท่ากันท่านรับได้ไหมครับ ถ้าท่านรับไม่ได้ก็ฟังลุงต่อๆไปแล้วจะมีคำว่าเฉลยให้ฟังในวันหนึ่งข้างหน้านะครับ แต่นาทีนี้เอาแค่นี้กันก่อนนะโดยท่านที่สงสัยเรื่องพวกนี้เราหวังว่าคงจะพอจะ get into แล้วก็ไปด้วยกันครับดีแล้วครับที่สนใจใฝ่รู้ร่วมกันครับผม